สวัสดีค่ะทุกท่านพบกับช่องหมิวชวนทำกินเช่นเดิมค่ะ วันอาทิตย์ที่ 26 พฤษภาคม พศ 2567 แป๊บๆก็จะสิ้นเดือนแล้วนะคะแม่ๆ เป็นยังไงบ้างอากาศที่บ้านส่วนบ้านแอดนี้ตอนนี้อากาศก็แบบร้อนๆ วันนี้ไม่มีฝนตกเลยนะคะ ก็จะมาอัปเดตคิวงานของซอแอนนะคะ แต่ก่อนที่จะอัปเดตคิวงาน มาดูความปังของซอแอนเมื่อวานมี 2 คิวงานด้วยกัน คิวงานแรกที่โคราช นะคะมางาน เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา นะคะที่บริษัท SEWT โคราช ณ สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ปังมากๆเลย บรรยากาศงานนี้สุดยอด เห็นแล้วก็น่าอบอุ่นนะคะ เนี่ยค่ะ แน่นมาก อันนี้คือเป็นงานภายในนะแม่ๆ เนี่ยค่ะ สุดปังเลย นะ หลังจากจบงานแล้วซอแอนก็ได้โพสต์นะคะ ขอบคุณผู้บริหารที่ให้โอกาสกับอรดีแบนด์แอนอรดีมาเป็นส่วนหนึ่งงานเลี้ยงภายใน Family Day นะคะ พนักงานบริษัท SEWT โคราช ณ สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา บรรยากาศงานอบอุ่น สนุกสนานมากๆ ไว้มีโอกาสเจอกันใหม่นะคะ หลังจากที่จบงานแล้วซอแอนก็ได้โพสต์ขอบคุณ เห็นภาพแล้วตื้นตันใจนะคะซอแอนไปงานที่ไหนก็สุดจะปังเลย วันนี้รับอีก 2 คิวงานค่ะแม่ๆ สุดปังไหมคะ วันนี้อีก 2 คิวงานที่ไหนบ้างอ่ะโอเค มาดูกันเลยค่ะ งานแรกที่โคราชเหมือนกันนะคะแต่งานที่ 2 ไปที่ปราจีนบุรีค่ะ นะคะเมื่อเช้าซอแอนก็ได้อัปเดตโพสต์อัปเดตคิวงานว่า วันที่ 26 พฤษภาคม 2567 ใกล้ที่ไหนอย่าลืมมาให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ เป็นคิวงานเปิดค่ะ สามารถไปได้ไปให้กำลังใจกันนะคะแม่ๆ งานแรกงานฉลองครบรอบ 6 ปีวิโก้แกนเซล เนี่ยค่ะ แน่นมาก อันนี้คือเป็นงานภายในนะแม่ๆ เนี่ยค่ะ สุดปังเลย นะ หลังจากจบงานแล้วซอแอนก็ได้โพสต์นะคะ ขอบคุณผู้บริหารที่ให้โอกาสกับอรดีแบนด์แอนอรดีมาเป็นส่วนหนึ่งงานเลี้ยงภายใน Family Day นะคะ พนักงานบริษัท SEWT โคราช ณ สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา บรรยากาศงานอบอุ่น สนุกสนานมากๆ ไว้มีโอกาสเจอกันใหม่นะคะ หลังจากที่จบงานแล้วซอแอนก็ได้โพสต์ขอบคุณ เห็นภาพแล้วตื้นตันใจนะคะซอแอนไปงานที่ไหนก็สุดจะปังเลย วันนี้รับอีก 2 คิวงานค่ะแม่ สุดปังไหมคะ วันนี้อีก 2 คิวงานที่ไหนบ้างอ่ะโอเค มาดูกันเลยค่ะ งานแรกที่โคราชเหมือนกันนะคะแต่งานที่ 2 ไปที่ปราจีนบุรีค่ะนะคะเมื่อเช้าซอแอนก็ได้อัปเดตโพสต์อัปเดตคิวงานว่า วันที่ 26 พฤษภาคม 2567 ใกล้ที่ไหนอย่าลืมมาให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ เป็นคิวงานเปิดค่ะ สามารถไปได้ไปให้กำลังใจกันนะคะแม่ๆ งานแรกงานฉลองครบรอบ 6 ปีวิโก้แกนเซล ถูกของแท้ถูกของแท้นะคะ ห้างวิโก้โฮเซล หัวทะเล หนองบัวศาลา อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะ ใครที่อยู่แถวโคราชก็ไปให้กำลังใจซอแอนกันนะคะ มาเด้อมาม่วนมาสนุกหน้าเวทีกัน งานแรกซอแอนขึ้นเวลาประมาณ 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกานะคะก็ตอนนี้กำลังแสดงอยู่เนาะก็ไปไม่ทันละแอดอัปเดตช้านิดหนึ่งไม่เป็นไรนะคะ ก็ขอให้รู้ว่าวันนี้ซอแอนมีคิวงานนะคะ จบจากงานแรกแล้วเนี่ยซอแอนก็ต้องเดินทางไปที่ปราจีนบุรีอีกนะคะ แต่ว่างานนี้ก็จะขึ้นเวลาประมาณ 22 นาฬิกาถึง 0 นาฬิกาค่ะ ประมาณ 4 ทุ่มนะคะจบจากงานที่โคราชซอแอนก็ต้องวิ่งมาอีกงานหนึ่งนะคะซอแอนมางานร้องเพลงที่ร้านแลนด์ฮอลล์บริสอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ เพราะฉะนั้นแม่ๆท่านใดอยู่แถวปราจีนบุรี หรือจังหวัดใกล้เคียงก็ไปม่วนหน้าเวทีกันได้เลยนะคะ ไปสนุกหน้าเวทีกัน แล้วก็ให้กำลังใจซอแอนกันเยอะๆนะคะ รับรองสนุกเหมือนเดิมนะคะซอแอนไปที่ไหนรับประกันได้เลยว่าสนุกนะคะกิริยาท่าทางวาจาซอแอนนี้กินขาดเลยนะคะน่ารักด้วยนะคะมีมุกขำๆด้วยนะคะ ใครที่เคยไปงานอยู่แล้ว ถ้ารู้ว่าซอแอนไป แต่แอดคิดว่าก็ต้องมีการไปรอบ2แน่นอนนะสนุกแน่นอนค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะคะ ช่วงนี้ฝนฟ้าตกเนาะแม่ๆก็อย่าลืมเตรียมร่มนะคะ ถ้ามีเสื้อกันฝนก็อย่าลืมด้วยนะคะ พกติดตัวไปเลย เราไม่แน่ใจหรอกค่ะว่ามันจะตกตอนไหน ไม่มีตกก็ดีค่ะ ถ้าไม่มีฝนก็จะดีมากเลยนะคะ ก็จะได้เต็มที่กับงาน ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสนุกกับงานหน้าเวทีด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ซอแอนกันเยอะๆนะคะ คลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ